สวัสดีนะทุกคนพบกลับมาใน Grow a Garden
แล้ว
ซึ่งหลังจากคลิปที่แล้วที่เราได้ Blood Banana นะทุกคน จากร้านค้า Blood Moon เราก็ได้เงินเยอะมาก
ใช่ นี่อะไรอ่ะ
ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะทุกคนพ่อจะมาอัปเกรด garden พวกเรา
แล้วมันได้หนึ่งรอบหรือว่าได้แหละ เอ่อ ได้กี่รอบก็ได้อ่ะ ของ
อันที่สองอ่ะกี่รอบก็
หมายถึงไอ้บานาน่า
กี่รอบก็ได้
เด็ดออกมาแล้วมันเกิดใหม่ไหม
อืมอืม
อุ้ย
เรากินกล้วยอยู่
อย่างนี้ดิ เคยกินกล้วยอยู่
อือหือ
ต้องบลัดมูนใช่ไหม
อ่า เซิร์ฟเวอร์ hop ไม่ค่อยคุ้มอ่ะ
โอเค อืมเก่งมาก
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
หน่อยอ่ะ อืมอันนี้ใหญ่จัง
โอเคอืม อืมอืม โอเค เด้มเด้ เอออืม โอเค
อันนี้ใหญ่มาก
ดูก่อน
แล้วก็
ไม่คุ้มอ่ะ
อืม
อืมอืม
เราจะไปกลับไปที่ไหนแล้ว
โอเค โอเค
เราอยากได้อ่ะอยากได้ต้นใหญ่ๆอ่ะ เฮ้ยดูอันนี้ว่าง
เด้มเด้
อืม
เราใช้ที่รดน้ำได้นะ รู้ปะ เพื่อจะให้พืชเติบโตไวขึ้นอ่ะ
อืม
เออ
อืมอืมอืม
มันเติบโตเร็วมากเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ย Blood the Dragon Fruit เหรอ
อืมอืมอืม
เฮ้ย สามหมื่นหกพันหรอ โอ้โห เยอะมากเลยทุกคน ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาอัปเกรดฟาร์มพวกเรากัน โอเค เดมเดเธอขายได้เยอะมากเลย
อืม
เราจะปลูก
อยากเก็บไว้
เอ่อ bamboo ของเรา โอเค แล้วเราเลือกไปเรามี Night Staff นะ แต่เราไม่รู้ว่ามันทำงานใน Blood Moon หรือเปล่า น่าจะไม่ทำงาน
เฮ้ย ไอเชอรี่แบบรัดมูนดูดิ
นะ Raspberry เหรอ รอมดิมันก็แค่ราสเบอร์รี่แบบแฉะ
ไม่ใช่ มันมีแดงๆออร่าแดงๆ ไหนอะเบอร์รี่ใช่
ไม่เจ็ดเราไม่รู้
แบบ
โอเคทุกคนแต่เขาก็เพิ่มพวกกระเป๋าพวกนี้มา
เธอไม่รู้อ่ะ
ก็เราคิดว่าไอ้สัตว์เลี้ยงตัวนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ก็เขาก็เพิ่ม beanstalk เข้ามาในเกมแล้วทุกคน ซึ่งเป็นเอ่อระดับอันใหม่ Charismatic เก้าเปอร์เซ็นต์ก็จะเอาน้อยมากเลยนะทุกคน โอเค แต่ก็จริงแหละ
ไหนอะหายไปไหนอะ
ถึงแม้จะเอายากขึ้นอ่ะ เพราะว่ามันระดับ Charismatic แต่ว่า Divine ก็ไม่ได้หาง่าย เออไม่ได้หายากขนาดนั้นทุกคนแล้วผมเด้ เราถ้าคน
ตอนแรกมันแดงๆออร่าแดงๆอยู่ตรงนั้น ช่างเถอะหายมา
ไม่รู้อะ ก็จะมีก็ได้นะ เราจะเก็บเกี่ยว Blood Banana ของเรา โอเคทุกคนพอได้ Blood มาเอ่อ Banana มาแล้ว
อืมได้เมล็ด
โอเค Blood Banana ขายได้ดีอยู่เหมือนกันแหละ เอิมดิมดิเราไม่รู้นะเรามี moonlit หรือเปล่า แต่ว่าเราจะขาย Blood Banana
อันนี้อะไรสตรอเบอรี่
สำหรับสองแสน Blood Banana ขายได้ดีหรือเปล่า อู้ Blood Banana โอ พี มากเลยนะมดิ Blood Banana จะใช้ watering ถ้าใช้ watering can ได้นะมดิ
โย ของฉันยัง ไม่เกิด
เราจะใช้ sprinkler อะ
อืมดังก็
นี่เราใช้ watering can ได้นะเธอรู้ปะ เอาดูก่อน เอ่ออันนี้คือตรงไหน อ่ะเราหาไม่เจอ เอ่อ watering เอ่อ
เฮ้ย ไข่อะไรอะแว ไข่แล
เธออยาก
ดู
รู้รู้เธออยากเอาปะล่ะมันนี่มันแล้วแต่เธอ
มันช่วยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อน ก็มีสัตว์เลี้ยงอะ
มันน่าจะได้ orange
ดูซิเรามี sprinkler ปะ Godly โอเค เราไม่มี sprinkler แบบธรรมดานะทุกคน
อยากได้หมู
เราดูแล้วเราไม่มี เราจะไปซื้อ basic sprinkler โอเค
แลเลยเหรอ
มีแต่ advanced กับเอ่อ godly sprinkler เราจะซื้อไปก่อน
ก็ดีนะ
โอเค แต่ว่า
อ่า
blood banana แบบขายได้เยอะมากเลยนะทุกคน profit มาก
ดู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 โอ้เท่มากเลยอะทุกคนเราจะมาวางตรงนี้ แล้วมาดู
โอเควาง
พรุ่งนี้กันว่ามันจะ
นี่ blood banana โตไวมากเลยอะ เราจะเอาไปขายแล้วเดี๋ยวดูกันได้กี่บาท
โอ้ไม่
อันนี้ขนาดมีแต่ black banana นะ เอ่อ blood banana นะทุกคน พูดผิดพูดผิด เออแต่ว่า blood banana โอ พี มากเลยอะแถมเอาง่ายด้วยนะทุกคน โอเค เป็นระดับ mythic นะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเก็บเก็บ grape กัน ก็อัปเดตใหม่นี้แบบอัปเดตใหญ่มากเลยนะทุกคน เขาเพิ่มมาหลายอย่างในอัปเดตเลย โอเค
ได้เงินเยอะมากเลยอะ
blood banana เดี๋ยวเรารอให้ blood banana โตเสร็จ
เราได้เงินเยอะมากเลยอะ
เออมันที่เธอ เออโตยังอะ blood banana เธอ ใช้ watering can บางอย่าง
เออ โอ้
เออ blood moon นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ผ่านมาแบบสิบนาทีแล้วนะทุกคน อันนี้พูดจริงๆ ผ่านมาสิบนาทีอะ ก็ใช้ garlic sprinkler เหรอ
อุ้ยน้องแมวจิ๋วน่ารักอ่ะ
ใช่ น้องแมว
chicken
น้องแมวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเดียน้อง
โอ้ ย
เออพวกนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมัน trash แต่ที่เราอยาก
เออส่วนเขาโล่งมากเลยอ่ะ
ที่เราอยากรู้อย่างหนึ่งนะทุกคนคือเอา chicken jockey มาจากไหนนั่นแหละที่เราอยากรู้ แล้วเขาก็น่าจะเพิ่มสัตว์เลี้ยงใหม่ๆเข้ามาในเกมนะ หรือเปล่า น่าจะเพิ่มสัตว์เลี้ยงใหม่ๆเข้ามาในเกมนะเนี่ยอัปเดตเนี่ยทุกคน เดี๋ยวไปดูกันเถอะ ตอนนั้นเขาเพิ่มไข่ เออมาเพิ่มปะ เราดูก่อน
มีเมล็ดถั่วมาแล้วเหรอ
เออ เขาเพิ่ม mythical egg
แล้วเขาเขาเพิ่ม เขาเพิ่มเขาเพิ่มเมล็ดถั่วมาแล้วเหรอ
ใช่มันได้เมล็ดถั่วเป็นเอ่ออันที่ดีที่สุด
ถั่วสามอันนะเหรอถั่วที่มันติดกัน
ใช่
อ๋อ
Blood Banana ถือว่า โอ พี นะทุกคน แนะนำถ้าเกิดทุกคนเห็น Blood Banana ให้ซื้อนะทุกคน
เราจะปีนขึ้นไปนะทุกคน
คุ้มเงินมากเลยนะทุกคน คุ้มเงิน Blood Banana ขายได้ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น นะทุกคนแบบ มันอาจจะดูน้อยแต่ว่าแบบ ถ้าเกิดมี mutation แล้วอะไรนะทุกคนขายได้เยอะ มากแน่เรารับรองเลย Blood Banana คุ้มเงินนะทุกคนแบบ
แต่ว่าต้นเขาแปลกๆนะ
อืมใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันเถอะมีอะไรบ้าง โอเค เออมี bamboo
เออได้
มี bamboo มาเพิ่มแฮะ เราไม่รู้นะว่าเราจะซื้อ bamboo ต่อไปเรื่อยๆหรือเปล่าเป็นเพราะว่า garden เราเต็มไปด้วยเอ่ออันนี้แล้ว ใช่เราคนเราน่าจะ screenshot เราไม่ได้อยากซื้อ super seed นะทุกคนเป็นเพราะว่า มันไม่การันตีผลไม้ดีๆ มันอาจจะให้สตรอเบอรี่เราก็ได้นะทุกคน ซึ่งเราไม่อยากได้สตรอเบอรี่แบบ rainbow แบบนั้นจะโคตรเปลืองเลย
กินก่อน อยากได้แบบ chicken แต่แบบจิ๋วๆอ่ะ
Chicken banana โอเคมเด้
chicken banana
ถ้าอยากรู้ยัง
เขาเต้นแบบนี้แล้วคง chicken banana
เออมันได้อย่างหนึ่งที่เราอยากจะรู้ว่าคือแบบ เอา chicken jockey มายังไงทุกคน ทุกคนรู้เปล่าเอา chicken jockey มายังไง
เฮ้ยดู สินะอันนี้น่ารัก
ถ้าเกิดทุกคนรู้ว่า chicken jockey มายังไง พิมพ์มาในคอมเมนต์เลยนะทุกคน เพราะว่าเราก็อยากได้ chicken jockey เหมือนกัน
chicken จาพี
เขียนเยี่ยมได้
เราไปดูร้านค้าฉีดน้ำดีกว่า
อือฮะ โอ้แบบ
แอมไง
ตรงนี้คือแบบป่า bamboo อะทุกคน
ทำไมของเธอคือแบบ
ป่าแบม
แค่วางแค่วางแบมบูเยอะมันก็ดูเป็นป่า ขู่อะไรอ่ะชอ อิจฉาที่สุดดอก
เราไม่ได้อยากอิจฉา โฟกัสไปที่ garden ของตัวเองก่อนเถอะ อันนี้เราไม่รู้นะเราเก็บแคคตัสอยู่เปล่า น่าจะนะทุกคนเราน่าจะเก็บแคคตัสอยู่
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ย
อะไรออกเนี่ยไม่มันไม่มันไม่ดีมันขายอยู่ตลอดเวลา
มันคืออะไรอ่ะ
มันก็แค่ป้องกันไม่ให้คนขโมย เออ พืชตั้งยี่สิบล้านเลยนะ
วะ
คุ้มเปล่า
ใครเขา ยี่สิบ
โอเคทุกคนพอได้กล้วยมา
สองล้าน
เออ เราชอบกล้วยนะทุกคนในเกมนี้หมายถึงแบบดีไซน์มันดีมากอะแบบ เออกล้วยเราไม่รู้นะทุกคนว่าเอากล้วยแบบธรรมดามายังไง
พัน หมื่นแสน
น่าจะได้มาจาก limited event นะทุกคนแต่ว่าแบบกล้วยพวกนี้คือโคตร
ล้าน
drippy อะทุกคน
แสนล้านพันหมื่นแสน
ไปขายก่อนได้กี่บาท ได้กี่บาท ได้กี่บาท
ยี่สิบล้านอ่ะ
สามแสนเหรอทุกคน
มันยี่สิบล้านอ่ะโหแพง
เออเสียดายเสียดายเขาอะไร
พิงเลย แต่เราจะเอาเออันนี้นะทุกคนคอมมอน
เสียดายเออเขาว่าเออ
เอาอันนั้น
เออเสียดายเพราะเราไม่ค่อยเรา
อุ้ย เดคุง อยากได้อ่ะ
เออ coconut coconut ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันเด้เราลก coconut ออกไปจากฟาร์มเราแล้ว แล้ว banana เป็นแบบพืชที่ดีอะ
โอ้โหแรงมาก
glazing เหมือนกันแหละ โอเคทุกคน เฮ้ย golden lab เราปีนขึ้นไปได้ยังไงอะ เอ้ยอีกอย่างหนึ่งเราควรดูว่า golden lab เราหิวหรือเปล่า เด้ golden lab ดีนะ มันเออจะคอยเก็บเมล็ดมาให้อะ โอเค golden lab เราหิว
เอ้า เดคุงระวังน้ำตรงตอนที่มันเกิดมันมันทำเสร็จแล้วอะเฮ้ย
ขอดูหน่อยมั้ยเด้
เราเราเสียอีน้ำมันนั้นไป
ช่างเถอะขอดูหน่อย
ช่างเถอะถูก
ขอดูหน่อย
ๆชิคกิ้นบันนั้น
ใช่ไอ้พวกกล้วยดีมาก เออระวังไข่แลด้วยเหรอ มันตั้งหนึ่งชั่วโมงเลยนะ พูดจริงๆ นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
หนึ่งชั่วโมงก็เดี๋ยวคืนนี้ก็มาดู หนึ่งชั่วโมงเองนะคุณ
เออแต่จิตนานอยู่เหมือนกันแหละ
ไม่นานไม่นานกว่ากว่าจะอีกเอ่ออีกนาที
โอเค go ตัวอื่นมันไปไหนเนี่ย
ไหนอะบานาน่าเราหายไปไหนวะนะ แล้วคงบานาน่าเราหาย นั้นด้วย
Nope มาเราไปไหน No มาเราอยู่ในป่าแบมบูอะ
ไหนอะบานาน่าหายไปไหน
โอ้โห
แล้วคงบานาน่า
เราเราไม่รู้ว่ามันเด็ก banana เธอทั้งพิมพ์ B มัน B เริ่มต้นด้วยตัว
มันไม่มีวิตามินซีอะไรเงี้ย
B
ทำไงได้เราก็ต้องกิน
ไง
วิตามินซีจากเนี่ย
Oh sheesh bruh
ดูดิ
ความหมูทอด
ทำไมกล้วยมันแดง รัดมูนบานา
Bro trying to flex
ต้มเลือดซื้อได้เฉพาะหน้าราม
น่า
Bro
อะไรสี่สามสองหนึ่งอะไรอะนะคง
Bro flexing Bro
ไม่ได้เลย แพง
นะคงหน้าสี่สามสองหนึ่งอะไรอะ
flexing ฮะสี่สามสองหนึ่งอ๋อคือพืชของเราเองเมล็ดพืชอะ
อุ้ยดูดิเฮ้ย
อืมเราไม่รู้นะนี่เป็นช็อกหรือแบบ blood moon
นะคง มันคือ
น่าจะเป็น blood moon แหละ
ต้นอะไร อ๋อ
cranberry ไง อุ้ย bamboo แบบยักษ์เหรอ
แคนเบอรี่แคนเบอรี่
อ่าใช่ cranberry
แคนเบอรี่ของเราโคตรจิ๋วอะนะคงดูดิ
อ่า อย่างอีกอย่างหนึ่ง
นะคงดูนะคงดู
เออโอ้ ขอดูหน่อย
โอ้โห
<laughs> เอออย่างน้อยเธอก็มี blood banana blood banana ขายได้เยอะเลยนะเธอรู้ปะ
จริง เดี๋ยวฉันต้องเพิ่มต้นใหญ่ ๆ มาตรงนี้แล้วเนี่ย
โอเคตัวนี้หิวอ่ะให้ให้ให้
ดูเหมือนว่าเราจะอดอาหารพวกเขาเยอะเกินไป
ตัวนี้ก็หิว โอเคน้องน้องหมาตัวนี้ก็หิว
อ่ะเอาไปเอากล้วยไป
โนบน้องหมา
เฮ้ยโดนอยู่นั่นอ่ะ มันไม่กิน
น้องหมากลับมา
เอาน้องไก่ก็แล้วกัน อ่ะเอาไปน้องไก่
แล้วถ้าเกิดน้องหมาไม่กินข้าวเขาจะไม่เจริญเติบโตตัวนี้ปะ
เฮ้ย ฉันได้บานาน่าอันหนึ่งเพิ่มดู เพิ่มแบบโอ้โหเยอะมาก
เธอได้ไก่แล้วเหรอ
อ่ะมีตั้งนาน
มีตั้งนานแล้วเหรออ๋อใช่ใช่นี่ไปดูเมล็ดกันเถอะไม่แน่อาจจะมีเมล็ดดีๆ
เราจะให้น้องบานา โอ้ย อันนี้ก็วิ่งอยู่นั่นน่ะ
นี่พัมคีนไม่ค่อยมีอะไรดีเท่าไหร่
เฮ้ยดูดิมันหิว ตอนมันมันมันเต็มเลยอ่ะ มันเต็มเลย อ่ะเอาไป
นี่ W อัปเดตเนาะใช่ป่ะ W อัปเดต
เฮ้ย มันวิ่งเยอะอะมันหนีอะเอาคงช่วยด้วยมันหนี
ก็อีกสี่สิบวิสำหรับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ Blood Moon นานอยู่เหมือนกันนะทุกคน แต่รางวัลคือคุ้มอะ
มันเต็มเลยอ่ะ มันเต็มเลย
โอเคทุกคนอือ
อีนี้มันม่วน
เออสปริงเกอร์เราหมดแล้ว แต่แบบ Blood Banana พวกนี้แบบ
อยากได้อันนูน
เป็น flex เหมือนกัน แล้วอยากให้เขาเพิ่มแบบอีเวนต์ร้านค้าอะไรแบบพวกเนี้ยมันสนุกดีไม่ต้อง gambling
ไม่ชอบคน flexing
มันมันนุกอยู่เหมือนกันนะทุกคนอีเวนต์แบบนี้มันไม่ต้อง gambling ไง เราได้ยินมาว่ามันก็เคยได้เออ
เสียงใครไม่
มันก็เหมือนอีเวนต์อีสเตอร์นะทุกคน อีเวนต์อีสเตอร์เขาขาย Candy Blossom ซึ่งเป็น limited time event พืชถึงแม้จะเศร้าก็ตามที่เราไม่ได้ Candy Blossom แต่ก็มันไม่ค่อยดีพูดจริงๆ มันดีนะ แต่ว่าเดี๋ยวก็มีพืชที่ดีกว่า Candy Blossom ในอนาคตอะโอเค แต่แบบมันนี่แคนถ้าเกิด เออเล่นตอน Easter Event นะ ถ้าเกิดไอ้ Candy Blossom คือแบบ โอ พี เลยอะเธอรู้ปะโอเคอาร์มเดลเจเราเราแนะนำอันนี้นะกระต่ายมันไรประโยชน์ให้เอากระต่ายออกไป แล้วก็เอาหมาสีทองใส่เข้ามาแทน
ก็เลยมาค่ะ
เข้าใจไหมเด้
ไม่มีหมาสีทองไม่มี
หมามันไรประโยชน์อะพูดจริงๆหมาไรประโยชน์อะ
เอาเอาเอากระต่ายตัวใหญ่ออกไป มันออกไป pick up เฮ้ย
แบบมันกินแครอทแต่เธอไม่มีแครอทไงแล้วแครอทมันก็กากสุดในเกมอะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เฉยดิ
โอเคไหมก็คือเขาเพิ่มไข่ mythic นะทุกคนเราไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย ฉันถือกระต่ายค่ะกระต่ายหายไปไหนแล้วอะ
แต่อย่างนะมันนี่เราอยากรู้ว่า
ตะคง
เอา chicken jockey ยังไง
กระต่ายหายไปไหนแล้วอะ
ดูในกระเป๋าเธอดิก็เธอพิมพ์ banana กระต่ายก็ข้างล่างสุดอะเอ
เนี่ยใบหนึ่ง
อ ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe บ๊ายบาย
น่าอยากน่าอยากเราจะแจกจ่ายให้คนนะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนวันนี้เราคลิปหน้า เดี๋ยวเราจะพยายามเอา chicken jockey กันเข้าใจ
ดูมันดูมันดูดู
อ่ะก็จบคลิปแค่นี้กันนะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Chicken.